เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยครับพี่ไอซ์มันจะมีข่าวเรื่องชุดอุปกรณ์แก๊สของปลอมทำลอกเลียนแบบมีลูกค้าถามกันเยอะมากครับไอชุดอุปกรณ์แก๊สของแท้กับของปลอมเนี่ย มันใช้งานได้เหมือนกันจริงไหมครับเพราะว่ามีลูกค้าแจ้งมาว่าแบบนั้นเดี๋ยวให้พี่ไอซ์ตอบ
ผมตอบเป็นแบบนี้ดีกว่า คือทำไม Ac ถึงมีของปลอมนะครับ ต้องเริ่มจากคำถามว่าทำไมหลุยส์วิกตองถึงมีของปลอม
อืม
อืมของดีเนี่ยของดีของดีถึงถึงต้องมีของปลอม
เขาเป็นของที่ดีมีชื่อเสียงนะครับ คนก็เลยอยากที่จะปลอมมันขึ้นมาเพื่อใช้ชื่อของแบรนด์นั้นๆเนี่ยหรือรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันเนี่ยในการขาย
อืม
อันนี้เบสิกง่ายๆเลย นอกจากกล่องแก๊สนะครับของ Ac เนี่ยก็ยังมียี่ห้อนึงนะที่มีของปลอม
เช่น
เป็น เอ อี
อ่าเราไม่ตอบเนาะ
อ่าเอ อี จุดนะ
เหมือนมาก
เหมือนมากครับ จนกระทั่งทุกวันนี้ผมไม่รู้แล้วว่าอันไหนของ เอ อี เนี่ย
เพราะถ้ายี่ห้อ A นั้นเนี่ย เท่าที่ทราบมาราคาเอาเรื่อง
ใช่
เป็นของแท้นะครับ
ของแท้ละดีนะครับ
แล้ว
ของแท้ดีด้วย
แล้วผมว่าถ้าช่างอะช่างรู้ไหมถ้าช่างช่างที่ที่ติดตั้งหรือว่าตัวแทนจำหน่ายที่เป็นหลักน่าจะพอมองออกนะ
อันนี้ตอบยากครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่คุ้นเคยหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตอบยากตอบยาก
เอ่อไม่ได้สัมผัสทุกวันอาจจะแยกยากนิดนึง
อืมแต่ถ้าช่างหรือว่า
ใช่ไหมครับ
ศูนย์บริการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง ก็อาจจะมองออกอยู่แล้ว
อ่ะพี่ไอ้ยังไม่ได้ตอบเลยครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าไอสิ่งที่เราไปติดเนี่ยคุณภาพมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็อย่าง Ac เนี่ยในเมืองไทยเราเข้ามาทั้งหมดปีนี้เป็นปีที่สิบแปด
สิบแปด
แต่
นะครับ ลูกค้าของเราก็จำนวนไม่ได้น้อยมีผมว่าต้องมีหลักเป็นหลายพันคันเนี่ยที่วิ่งทะลุหนึ่งล้านกิโลไปแล้ว ด้วยกล่องอีซียู
ที่ติดไปแล้วสิบกว่าปี
ใบเดียว นะครับ กล่อง อี ซี ยู พวกนั้นก็ยังอยู่
ยังอยู่ผมไม่เคยเจอเลย
แล้วเราก็ยังมีระบบรับประกันกล่อง อี ซี ยู พวกนั้นต่อ ไม่ไม่ใช่เป็นแล้วเป็นการรับประกัน เป็นการช่วยเหลือถ้ากล่อง อี ซี ยู เขาเสีย
เขาเรียกว่าดูแลหลังการขายใช่ไหม
ใช่
แล้วแล้วถ้าเกิดนั่นเก่ามากสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ด้วยใช่ไหมเออถ้าเป็นของแท้
อ่ะ นะครับ ทีนี้ เราจะดูได้ยังไง ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นลูกค้าเองเนี่ย อาจจะต้องใช้ ความเชื่อมั่นจากอู่ที่ไปติดตั้ง
ยาก
ยากใช่ไหม
ยาก
เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะ ง่ายๆเลย เข้าอู่ที่อยู่ในกลุ่มของ Ac Partner ซึ่งเราจะมีรายชื่ออยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้ว
โอเคครับอ่ะเราก็พอได้คำตอบแล้วนะครับก็พี่ไอ้ตอบเองเลยนะครับไม่เหมือนแน่นอน
หรือมุมพี่เจตว่าไง
คือเท่าที่สัมผัสเนี่ย ในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยบางครั้งลูกค้ามาลูกค้าไม่แจ้งลูกค้าไม่ได้บอกเราตรงๆว่ามันเป็นชุดเอ่อลอกเลียนแบบนะแล้วก็
หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้มั้งลูกค้าบางทีอาจจะไม่รู้ก็ได้
อันนั้นอันนั้นไม่แน่ใจแต่ว่าพอลองใช้งานฟังก์ชันบางอย่างที่มันจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อแก้ปัญหาในรถนั้นๆเนี่ย
อ่า
มันใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง อีกอย่างหนึ่งสายไฟเนี่ยอยู่ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยสินค้าปลอมเนี่ยหรือลอกเลียนแบบเนี่ยเวลามันโดนความร้อนเนี่ย มันอ่อนนิ่มเหมือนโอ้โห
รอ
เหมือนพลาสติกโดนความร้อนนะครับประมาณนั้นนะครับในเรื่องของ
ไม่ทน
ในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ไม่ได้ test ว่าเวลาแก๊สรั่วมันจะตัดให้หรือเปล่า เพราะว่าได้ข่าวมาว่าบางทีเอ่ออะไรนะ pressure sensor
ก็ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างแล้วแต่สภาพนะครับ
ทำงาน
ก็อย่างพูดถึงสายไฟเนี่ยถ้าเป็นของ Ac แท้นะครับที่จากโปแลนด์เนี่ยสายไฟจะเป็น automotive grade ก็คือทนความร้อนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา
อ่า
แล้วก็ขนาดของเส้นสายไฟแล้วก็ทองแดงข้างใน จะ
มาตรฐาน
เยอะ จะทองแดงเยอะ
อ่าก็คือเต็มนั่นแหละนะครับ
นะครับเต็มเต็มมาเต็มไม่ใช่แบบเส้นเล็กด้วยทองแดงน้อยด้วย
ก็บริษัทบริษัท Ac ที่โปแลนด์เป็นบริษัทมาตรฐานที่ผลิตสายไฟที่เป็นมาตรฐาน
เขาผลิตให้กับ automotive ในในใน
อยู่แล้วถูกไหม
ในทั้งโปแลนด์และ
โปแลนด์อยู่แล้ว
ใช่
นะครับ
เยอรมัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานเรื่องสายไฟไว้ใจได้อยู่แล้ว
คือจริงๆเนี่ยชุดแก๊สมันมีมาตรฐานครับออของยุโรปหรือที่ใช้กันทั่วโลกก็คือ อี ซี อี หกเจ็ด อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ใช้หมดนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์แก๊สที่เป็นของแท้เนี่ย เอ่อเขาตรวจสอบผ่านมาตรฐานแน่ๆนะครับ